โรงเรียนวัดนนทรี โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง ประวัติของโรงเรียนวัดนนทรี โรงเรียนวัดนนทรีตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลพุทธเลา อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โดยหลวงกัลยาณานุรักษ์ นายอำเภอบางปะหัน เมื่อแรกเปิดอาศัยศาลาการประเรียนของวัดเป็นที่ทำการสอน จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ได้ก่อสร้างอาคารเรียนตามแบบ ศูนย์สองหนึ่ง ของกรมสามัญ กระทรวงศึกษาธิการ จำนวน ห้า ห้องเรียน สร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และใช้เป็นสถานที่เรียนตลอดมา ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระครูวิจิตรการโกศล เจ้าอาวาสวัดนนทรี พันตำรวจเอกพิเศษทาตรีสงวนรักษ์ ประธานศิษย์เก่า ให้จัดสร้างอาคารแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า จำนวน สิบ ห้องเรียน
ภายใต้การบริหารงานของนางสาวยุวดี พันธ์สุจริต ผู้อำนวยการโรงเรียน
มีข้าราชการครูจำนวน ห้า คน คือ นางสาวอุบลรัตน์ ชนศาลาสิน
นางสาวธนวรรณ ชูปั้น นางสาวสวงสุดา จิตสนอง นางสาวชลธิชา พันไม้ และนางสาวกุลธิดา พิมพ์ประเสริฐ
ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน คือ นางสาวพัชริดา มดแสง
เจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคนคือ นางสาวนารีรัตน์ นันทประภาสิน โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนวัดนนทรี แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางสาวธนวรรณ ชูปั้น ตำแหน่งครู สอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวชลธิชา พันไม้ ตำแหน่งครู สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวสวงสุดาจิตสนอง ตำแหน่งครู และ สี่ ฝ่ายบริหารทั่วไป นางสาวกุลธิดาพิมพ์ประเสริฐ ตำแหน่งครูผู้ช่วย
สีประจำโรงเรียน แดงเลือดหมู ขาว สีแดงเลือดหมูหมายถึง สีของสมอง เป็นเรื่องของสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ สีขาวหมายถึง ความอ่อนโยน มีเมตตากรุณา เป็นเรื่องของคุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญโรงเรียน การเรียนดี มีคุณธรรม ค้ำจุนสิ่งแวดล้อม พร้อมใช้เทคโนโลยี อัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีวินัย ใฝ่จิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมดี มีจิตอาสา ชุมชนร่วมพัฒนา ก้าวหน้าเทคโนโลยี วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ มีทักษะการใช้เทคโนโลยี และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ ภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีทักษะทางวิชาชีพ โรงเรียน Watnonthree จึงได้เน้นทั้งวิชาการและวิชาชีพ โดยทางด้านวิชาการ มีการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย เพื่อช่วยเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ให้แก่นักเรียน ด้านวิชาชีพ จัดให้มีลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยให้แต่ละชั้นเรียนทำกิจกรรมตามความสนใจและความถนัด เช่น ผ้ามัดย้อม ไข่เค็ม สวนเกษตร และแพนเค้ก เป็นต้น